สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Yes Papa กันอีกแล้วนะครับ หรือว่าใช่เลยปะป๊านะฮะวันนี้ครับปะป๊าจะพามาดูนะฮะที่ร้าน Funny Shop นะครับผมซึ่งเป็นร้านขายของเล่นนั่นเองนะครับแต่ร้านขายของเล่นนี้เนี่ยเป็นร้านที่ไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งเขาบอกกันว่าเขาว่ากันว่านะครับว่าร้านนี้นะฮะเรามีเหมือนกับเป็นตุ๊กตาผีสิงนะครับหรือว่าเป็นตุ๊กตาที่สามารถเดินได้เองยามค่ำคืน วันนี้ป๊าป๊านะฮะก็เลยมาลองดูครับว่าป๊าป๊ามาสมัครงานเป็นรปภนะครับ มาดูแลรักษาความปลอดภัย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยมีหรือเปล่านะฮะที่ว่าเป็นตุ๊กตาเดินกันเองได้นะครับ นี่เลยนะฮะตอนนี้ป๊าป๊าก็มาเข้ากะวันแรกนะครับ มาทำงานที่นี่วันแรกเลย โดยอุปกรณ์ของป๊าป๊านะครับ ก็จะมีไฟฉายนะครับ1อันเท่านั้นเองนะฮะครับผมก็นี่เลยฮะเดี๋ยวเรามาสำรวจที่ร้านกันดีกว่าว่าที่ร้านเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แน่นอนนะฮะเป็นร้านขายของเล่นนะครับ ก็จะมีกีตาร์นะครับผมมีรถยนต์เฮ้ยมีของเล่นขายเต็มเลยนะครับ มีทั้งตุ๊กตานะฮะโหตุ๊กตาสารพัดอย่างเลยมีทั้งมังกรหมีลิงนะครับ หรือว่าจะเป็นจักรยานก็มีเหมือนกันนะครับมาดูฝั่งนี้โหยฝั่งนี้นี่เป็นตุ๊กตานะครับผมก็มีซันตาคลอสนะครับมีหมีตัวใหญ่ด้วย ลูกบอลอะไรพวกนี้นะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับร้านขายของเล่นร้านนี้เนี่ยต้องเป็นร้านเขาเป็นร้านที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เลยครับ Mr. Funny นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาทำงานที่นี่วันแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ห้อง staff ก่อนนะครับเอ๊ะดูเหมือนว่าเขาจะให้เราทำอะไรนะดูสิเอ๊ะโอ้โหมืดนะเนี่ยเขาบอกว่าให้เราใช้ไฟฉายอ่ะป๊าป๊าเปิดไฟฉายแล้วนะครับเราใช้ไฟฉายครับ แล้วก็อ๋อตรงนี้มีให้เปิดไฟนี่ไงเปิดไฟอ่ะดึงคันโยกครับ เปิดไฟ ปึ๊บ ไฟเปิดแล้วนะครับ ปลอดภัยแล้วนะดีขึ้นละอ่ะเราปิดไฟฉายก่อนเดี๋ยวถ่านหมดนะครับ อ่ะ ปิดไฟฉายก่อน ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ ตุ๊กตา Mr. Funny ตรงนี้หายไปดูสิเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้เนี่ยล้มไปหมดเลยนะ Mr. Funny หายไปไหนอะหรือว่าเรื่องที่เขาเล่ากันมานะฮะจะเป็นเรื่องจริงกันเนี่ย เฮ้ย เราไปดูดีกว่านะครับ เรามาทำงานวันแรกอุ๊ยมีรอยเท้าเต็มไปหมดเลยนะ แล้วรอยเท้าเขาขึ้นไปทางท่อด้วยล่ะ โอ้ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเรื่องจริงน่ะโอ้ตรงนี้มีอะไรอ่ะเป็นแก๊สเหรอหรือว่าเรากระโดดข้ามไปก่อนปุ๊บนี่ ฮึบอ่ะโอ้โหนะฮะทางไปทำงานนะครับ ค่อนข้างที่จะอันตรายมากนะครับ นะฮะนี่เขาออกแบบให้พนักงานมาทำงานกันบนพื้นที่อันตรายกันแบบนี้นะครับ ต้องเดินบนท่อนะฮะนะครับปึ๊บอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไร นะฮะป๊าป๊าเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ ที่ถูกฝึกมาพิเศษนะครับ มีความสามารถนะครับในการเอาตัวรอดสูงนะครับ เราไปเลยครับปึ๊บกระโดดปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ ดูสิโอ้โห ขึ้นบันไดฮะเดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปตามทางกันเลย เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอ่ะเกมตลกหนึ่งเหรอ โอ้ ไหนดูสิไปลุย อุ๊ยเอาไฟดับ นั่นไง ป๊าป๊าต้องใช้ไฟฉายละป๊าป๊าวิ่งก่อนปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะ ไปทางไหนนะ ต้องไปทางไหนนะ เฮ้ย มืดไปหมดเลยอ่ะเพื่อนๆมืดไปหมดเลยอ่ะอันตรายมากๆเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้ย Mr. Funny มาแล้ว เขากำลังจะไล่จับป๊าป๊าเหรอเนี่ยโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทางไหนอะครับเพื่อนๆต้องไปทางไหนนั่นไงป๊าป๊าเจอลูกศร เจอลูกศรแล้ว ปึ๊บ โอ้เจอลูกศรแล้วครับ ดูสิต้องไปตามวิ่งไปตามลูกศรใช่ไหมโอ้ Mr. Funny ตามมาแล้วครับ ตามมาแล้วนะ นี่ไงทางออกทางออกทางออกดูสิเราหันไปดูอู้อู้อู้โอ้เกือบไปแล้วนะฮะเกือบโดน Mr. Funny จับแล้วอ่ะ โหที่นี่ที่เขาบอกกันคือเรื่องจริงสินะที่ว่า Mr. Funny ออกมาตอนกลางคืนน่ะ อันตรายมากๆเลยนะ ดูสิ เราไปกันต่อดีกว่านะครับก่อนที่ Mr. Funny เขาจะพังประตูเข้ามาได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าด้วยนะ ป๊าป๊าจะต้องเผชิญกับ Mr. Funny อ้าวตกนะครับไม่เป็นไรขึ้นไปใหม่อุบัติเหตุเกิดขึ้นกันได้นะฮะ โอเคไปต่อเลยครับปุ๊บ ค่อยๆไปนะฮะเราไปแบบ ใจเย็นๆนะครับเราต้องไปแบบใจเย็นๆ ตรงนี้เมื่อกี้ป๊าป๊าตกเนาะป๊าป๊าต้องเคยปุ๊บพื้นเขาหายไปนะครับ เราไปลุยกันต่อแล้วอุ้ยเราเจอเพื่อน เหมือนเป็นเพื่อนรปภ.ด้วยกันนะครับแต่ไม่เป็นไรเราจะไปทางนี้นะครับ ปุ๊บ ครับ โอ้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  โอ้เหมือนพื้นเขาแอก โอ้ โห เป็นที่ทำงานที่อันตรายมากนะครับไม่มีทางเดินปกติเลยนะฮะเราจะต้องไปทำงานกันแบบนี้นะครับอุ๊ อีกแล้ว โอ้คือพื้นเขาอะครับเหมือนกับเป็นพื้นสไลด์อะครับเราจะถูกสไลด์ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องคอยบังคับให้ดีครับแล้วก็กระโดดไปเย่ผ่านแล้ว ต่อไปเป็นห้องเกมตลก2เหรอไหนดูสิเฮ้ย ห้องนี้คุ้นๆเกมโกโกวาหรือเปล่าเนี่ย ดูก่อนนะ ปึ๊บ ไหนแล้วฮึบวิ่ง green light ครับ red light ปั๊บเราวิ่งต่อครับปึ๊บ โอ้ถ้าเราขยับนะ เราต้อง แอคแน่ๆปึ๊บ โอ้โหปึ๊บ ป๊าป๊าไปแล้วครับ ปั๊บ นะ ปึ๊บวิ่งไปต่อครับ นี่ไงป๊าป๊าผ่านแล้วเห็นไหมป๊าป๊ามืออาชีพนะครับไปต่อเลยฮะนะครับ โอ้โห เมื่อกี้นะถ้าบอกว่าจะป๊าป๊าจะบอกว่านิ่งไว้ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน <laughs> นะครับต้องอินเทรนนิดนึงโอ้แอกนั่นไงมัวแต่คุยนะครับ มัวแต่คุย ไม่เป็นไรที่นี่นี่เป็นร้านขายของเล่นที่ระบบรักษาความปลอดภัยเยอะมากๆเลย นะครับที่นี่เป็นร้านขายของเล่นจริงๆเหรอเนี่ย อ่ะ เพราะว่า ร้านขายของเล่นมีทั้งเลเซอร์มีทั้งโกโกวานะครับแล้วก็มีทั้งอ๋อแต่ตัวตลกนั้นเป็นตัวตลกผีสิงสินะครับแต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีนะว่าทำไมต้องมีระบบความปลอดภัยเยอะขนาดนี้ ใครเป็นคนสร้างเนี่ย นะครับ อ่ะเราไปลุยกันต่อเลยกับเกมตลก3ด้านข้างมีอะไรอ่ะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะฮะข้างหน้ามีตัวต่อยักษ์เต็มไปหมดเลย เอ๊ะ ตัวต่อยักษ์เต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะ เอ้าเขาบอกว่าไปที่ที่ปลอดภัยแล้วก็นับเลขถอยหลังด้วยนะ เราต้องเลขที่ปลอดภัยหรอไปอยู่ที่ปลอดภัยหรอตรงไหนล่ะ ตรงไหนคือที่ที่ปลอดภัย ไหนป๊าป๊าวิ่งก่อนปึ๊บปึ๊บ เอ้าเดี๋ยวมีหุ่นยนต์มา โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ Mr. Funny เขาเป็นหุ่นยนต์ เขาออกมาอ๋อต้องมาคอยหลบหลังพวกนี้เหรอที่เป็น ตัวต่อพวกนี้นะของเล่นนะครับเพื่อไม่ให้เขาเข้าถึงตัวเราได้ใช่ไหม แล้วก็เวลานับถอยหลังลงเรื่อยๆเราต้องวิ่งหนีไปเรื่อยๆหรอแบบนี้หรอ โอ้ ก่อนนะป๊าป๊าต้อง ฮึบ ฮึบฮึบ นี่ไงป๊าป๊าหลบแบบดิจิตอลนะฮะ หลบแบบดิจิตอลไปเลยครับโอ้โห เขาตามมาแล้ว โอ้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 ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว3 2 1เย้ ผ่านแล้วนะ ผ่านแล้วฝีมือป๊าป๊านี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ นะแม้กระทั่งหุ่นยนต์นะครับที่ตัวใหญ่มากๆเลยมาตามป๊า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 ก็หนีได้นะครับ นะ ไปต่อเลยปึ๊บโอ้อ้าวโอ้โหที่ทำงานกลิ้งลงเอานะครับโอ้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 ยแอก <laughs> คืออยากจะถามว่าใครเป็นคนออกแบบที่นี่นะฮะบันไดไม่มีให้กลิ้งลงแทนนะครับอ่ะทีนี้เราไปกันต่อเลยนะฮะ เอ๊ะ ที่นี่ เป็นคลังสินค้า ไฟหายด้วย แต่ว่า เราต้องใช้ไฟฉายใช่ไหมโอ้โหนั่นไงป๊าป๊าไม่ชอบบรรยากาศแบบ มาแล้วตกใจโอ้เดี๋ยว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 ช่วยด้วย Mr. Funny มาโอ้เขาตามป๊าป๊ามาติดๆเลยแล้วป๊าต้องไปทางไหนแล้วเนี่ยครับ อ๋อนี่ไงนี่ไงสายพานสายพานโอ้นี่ไงทางออกทางออกโอ้โอ้ ป๊าป๊าตกใจ โอ้เมื่อกี้วิ่งมาปะพอดีเลยนะเราปะต้องไปทางไหนอ๋อนี่ไงบันไดโอเค โอ้โห เล่นซะป๊าตกใจเลย ทีนี้เรามาถึงตรงไหนเนี่ยอุ้ยเราเจอเพื่อนๆนะ นี่ไง เราต้องขับรถไปต่อนะครับโอ้โห อันนี้คือโรงงานจริงๆเหรอเนี่ยมีลาวาด้วยอะ โรงงานที่นี่มีลาวาแล้วเราต้องขับรถโฟล์คลิฟต์นะครับหรือว่ารถยกของนะฮะนะครับโอ้โอ้โอ้หมุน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 อ้าวเดี๋ยว อ้าว ยังไงอะแล้วป๊าค้างเหรอเนี่ย อ้าว ทำไงอะครับ
A few moments later.
เรามาต่อกันเลยดีกว่านะฮะเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้รถโฟล์คลิฟต์ของเรานะครับรถป๊าแรงไปหน่อยนะฮะก็เลยจมพื้นไปเลยนะครับผมนะฮะทีนี้ป๊าเอาใหม่แล้วนะครับนี่ป๊ามาแล้วครับไม่มีเบรกนะฮะบอกเลยนะครับเรื่องขับรถ เดี๋ยวต้องเบรกแล้วครับกันนะโอ้โหเป็นโรงงานที่อันตรายมากๆเลยนะเพื่อนๆเพราะว่า นี่ป๊าเข้าใจเลยนะว่าทำไมถึงเปิดรับสมัครรปภ.คนใหม่เข้ามานะครับผมนะป๊ายังไงแล้ววันนี้เราต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้นะครับข้างล่างมีลาวานะฮะ นะครับ ป๊าไปแล้วครับ โอ้โห ปั๊บนี่ รถโฟล์คลิฟต์นะฮะรถขนของคันนี้แรงมากๆนะครับ ไปแล้วฮะปึ๊บ กระโดดปุ๊บ โอเคถึงแล้วครับ ต้องยังไงต่อเอ่ย โอ้ ไปแล้วฮะขึ้นบันไดไปแล้วนะครับต่อไปเราจะเจออะไรนะ อุ๊ย เกมตลก4เหรอ ที่นี่เป็นยังไงเขาให้เราลงไปที่ท่อเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราลงไปที่ท่อสิ อ๋อ เป็นภาพแบบนี้เหรอ เป็นคล้ายๆเป็นภาพมาริโออะนะปึ๊บ อ๊อปปึ๊บฮึบ โอ้ Mr. Funny มาเราต้องทำไงนี่เหรอกล่องระเบิดโอ้ แอกเลย <laughs> โอ้ ป๊าแอกไปแล้วนะครับเอาใหม่เมื่อกี้ถือว่าซ้อมนะครับ ไปต่อเลยฮะปึ๊บกระโดด กระโดด กระโดดไปแล้วฮะปึ๊บเราต้องกระโดดไงเอาหัวมงเหรอ ใช่ไหมเพื่อนๆกระโดดนี่ไงใช่จริงๆด้วยแล้ว Mr. Funny ก็จะหายไปแต่โอ้โอ้โอ้โห มีถังกลิ้งลงมาด้วยอ่ะ ป๊าเดี๋ยวป๊าเอาใหม่นะฮึบ ป๊าเอาใหม่ก่อนครับ ไปป๊าลุยต่อครับ ไปต่อแล้วปั๊บ ไปต่อแล้วฮะปึ๊บ ฮึบ ดูสิ ครั้งนี้ป๊าป๊าต้องผ่านนะครับ นี่ป๊าป๊ารู้จังหวะแล้วนะฮะ ดูสิปั๊บ ปั๊บนี่ครั้งนี้ ถังไม่โดนป๊าป๊าแน่นอน ปุ๊บเอ๊ะแต่ Mr. Funny เขามาแล้ว ไม่ได้กินป๊าป๊าหรอกไปแล้วปั๊บปุ๊บMr. Funny คงบอกว่าฉันจะจับเธอ ฉันจะจับเธอไปแล้วป๊าป๊าไม่อยู่แล้วนะครับโอ้ไปแล้วครับปึ๊บเอ้ยจะถึงหรือยังนะฮึบนี่ไงลงท่อไปแล้วครับ ผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย นั่นไงป๊าป๊ารอดมาจนได้นะฮะทีนี้ต้องไปทางไหนต่อหรอต้องขึ้นไปข้างบนหรอ อ่ะ ดูสิอ่ะไปข้างบนต่อครับ ปึ๊บ โอ้โหป๊าป๊าไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆนะเนี่ยว่านี่คือร้านของเล่นจริงๆเนี่ยเป็นร้านของเล่น หลังร้านที่อันตรายมากๆเลยนะเดี๋ยวป๊าเปิดไฟหน่อยป๊าป๊ามองไม่ค่อยเห็น นะครับ นี่เราต้องเดินบนเหล็กนะ บนแท่นเหล็กนะครับ ที่คดเคี้ยวมากๆเลย อันตรายมากๆนะครับถ้าเกิดเราตกลงไปเนี่ยเราจะต้องโดนพัดลมแน่นอนเลยหรือตกไปในช่องดำๆตรงนั้นนะครับป๊าป๊าต้องค่อยๆเดินนะ อันตรายมากๆเรา ค่อยๆไปครับโอเคผ่านแล้วครับปุ๊บ ตรงนี้อะไรอ่ะตรงนี้เหมือนเป็นท่อนำทิ้งเลย ท่อนำทิ้งอุ๊ยแล้วก็มีอะไรอ่ะนี่เป็นตุ๊กตา Mr. Funny หรอ เขานอนอยู่แบบนั้นเดี๋ยว ป๊าป๊าว่าเราต้องห้ามโดนแน่นอนป๊าป๊าต้องค่อยๆไป ค่อยๆไปปุ๊บปั๊บนี่ป๊าป๊าต้องค่อยไปครับ ป๊าป๊าผ่านมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวป๊าป๊า ขึ้นบันไดไปดีกว่าตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ดูสิต่อไปจะเจออะไรนะเฮ้ยตรงนี้เป็นลูกศร เกมตลก5นะครับตรงนี้คืออะไรอ่ะให้ทำอะไร ตรงนี้เขา ให้เราเดินไปหรอ แล้ว ยังไงน่ะ ดูสิเอ๋ อ๋อพื้นจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆเหรอครับ อ๋อใช่จริงๆด้วยพื้นจะค่อยๆหายไปนะป๊าป๊าจะต้องคอยหลบจากที่เป็นสีแดงนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยป๊าป๊าจะต้องตกลงไปแน่นอน ดูสินี่สีแดงยังไม่ถึงป๊าป๊าเลย มีแต่เกิดขึ้นข้างๆนะครับ ดูสิป๊าป๊าโชคดีมากเลย เอ้าเดี๋ยวโอ้โหป๊าป๊าไหวตัวทันนะครับป๊าป๊าหลบแบบดิจิตอลนะฮะ โอ้โห มากับดวงจริงๆเลยนะครับ ไปต่อเลยฮะอุ๊ยนี่คือป้ายทางออกแล้ว เจอรถไฟ นะครับป๊าเจอรถไฟไหนสำรวจรถไฟหน่อยสิ เอ๊รถไฟอุ๊ยดูสิโอ้ดูหน้ารถไฟ ตลกมากๆเลย เดี๋ยวป๊าป๊าจะ นั่งด้านหลังนะครับปุ๊บรถไฟคงต้องมี คนขับให้ใช่ไหมเนี่ย จริงๆด้วยนะฮะเขากำลังพาเราออกไปแล้ว ปุ๊บ ปั๊บ ป๊าป๊ารถไฟนะครับนี่ไงเรากำลังเดินทางออกไปแล้วนะครับ โหอันนี้หลังร้านของเล่นเหรอเนี่ยของร้าน Mr. Funny นะครับ ป๊าป๊าว่าร้าน Mr. Funny จะต้องเป็นอีกมิติหนึ่งแน่ๆเลยที่เราจะต้องพยายามออกมาเหมือนเราไปติดอยู่ในอีกโลกหนึ่งอะ แล้วเราก็ออกมาเอ้าเดี๋ยว โอ้เอ้ารถไฟของป๊าป๊าเอ้าทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเอ้าโอ้โอ้ป๊าป๊ากลิ้ง โอ้ย <laughs> ระบบความปลอดภัยนะฮะถือว่าสุดยอดมากนะครับป๊าป๊าไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ อ่ะ โอเค เราลงรอดชีวิตมาได้แบบโชคดีสุดๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะฮะอันนี้เขาบอกแล้วว่าเป็นเกมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมสุดท้ายจะเป็นยังไง นี่ไง ดูสิอ่ะ ลุยกันเลย อ๋อนี่ไงป๊าป๊าได้อาวุธมาปุ๊บป๊าป๊าจะต้องยิง missile ใส่เขาใช่ไหม จริงๆด้วยป๊าป๊าจะต้องยิง missile ใส่เขาแต่ เขาวิ่งตามป๊าป๊าตลอดเลยป๊าป๊าจะยิงยังไงเนี่ย อุ๊ยเขายิงเลเซอร์ด้วยนะ แต่ว่าป๊าป๊านะฮะเป็น หน่วยความรักษา หน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับที่ถูกฝึกมานี่ป๊าป๊ายิงได้อยู่แล้วนะฮะ แต่เขามีหลายขาเหลือเกินนะครับ Mr. Funny เขาช่างน่ากลัวจริงๆนะฮะเราต้องค่อยๆไปเรื่อยๆปุ๊บ วิ่งครับวิ่งฮะวิ่งครับปุ๊บ โอ้ ป๊าป๊าจะหาจังหวะยิงไม่ได้เลย โอ้ หาจังหวะยิงนะครับป๊าป๊าจะต้อง วิ่งหนีเขาก่อนนะครับ ก่อนนะป๊าป๊าจะต้องตั้งหลักก่อนนะแล้วก็ยิงยิงยิงขาเขาหลุดไปแล้วขาหนึ่งทุกคน ป๊าป๊าวิ่งก่อนนะป๊าป๊าเริ่มจับทางได้แล้ว ป๊าป๊าต้องยิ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 งวิ่งแล้วยิงนะครับวิ่งแล้วยิง วิ่งแล้วยิงนะครับ นะเราต้องคอยระวังเลเซอร์ด้วยนะกับตัวเขาที่เดินมานะครับยิง อ่ะ ป๊าต้องวิ่งต่อแล้วนะครับไม่งั้นป๊าป๊าจะต้องโดนเขาเหยียบแน่ๆเลย Mr. Funny โอ้โห แสดงว่า อันนี้น่าจะเป็นบอสแล้วนะทุกคนตัวนี้น่าจะเป็นบอสแล้วครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุดเลยแล้วเขาก็อันตรายมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวป๊าป๊า ยิงเขาก่อนนะครับ สิ เอ๊โหป๊าป๊ายิงเขาเลือดไม่ลดเลยอ่ะพลังเขาไม่ลดเลยอ่ะครับ ป๊าป๊าจะต้องทำยังไงเนี่ยป๊าป๊าต้องเปลี่ยนทิศวิ่งเหรอ ปึ๊บ นะ นี่ไงป๊าป๊าวิ่งยิงโอ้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 โดนสีม่วงไม่ได้โอ้โอ้ อันตรายมากนะครับเพื่อนๆป๊าป๊ายิง ยิง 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 เลือดเขาจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เลือดเขาลดลงเรื่อยๆ ขาเขาจะ ตอนนี้เขาเหลืออยู่2ขานะ ตอนนี้เขาเหลืออยู่2ขา แต่ว่าป๊าป๊าต้องยิง ปึ้ม ปึ้มเหลือขาเดียวแล้ว เหลือขาเดียวแล้วนะครับ เพื่อนๆ ป๊าป๊าจะต้องหามุมยิงให้ได้นะ ขาเดียวเขายังเดินได้อยู่เลย โอ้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  อันตรายมากๆนะครับ ปึ๊บ อ๋อ ตัวเขาบังอ่ะ ป๊าป๊ายิงขาเขาไม่ได้ ป๊าป๊าต้องหามุมยิงก่อนนะครับ เสี่ยงมากเลยนะ อันตรายมากๆเลย ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะโกรธมากๆด้วย เขายิงบ่อยมากๆเลยนะฮะ แล้วป๊าป๊า แล้วเขาเดินอยู่แบบนี้ แล้วป๊าป๊าจะยิงเขาได้ยังไงล่ะเนี่ย ตัวเขาบังตลอดเวลาเลยนะ
A few moments later.
ใกล้แล้วครับ เย้ Mr. Funny แพ้ป๊าป๊าแล้วนะฮะ ไปแล้วครับ ทางออกอิสระภาพเป็นของเรานะครับ อิสรภาพเป็นของเรา ถึงแล้ว ใช่ไหม เราออกมาได้แล้วครับทุกคน เพื่อนๆเราออกมาได้แล้วครับ ตอนนี้เราออกมาจากร้านของ Mr. Funny ได้แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ตรงตอนสุดท้ายแล้ว เขาก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆให้เรานะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยป๊าป๊าก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ Mr. Funny นะครับ Shop นั่นเองนะฮะ ที่เป็นร้านขายของเล่นผีสิงนะครับ หรือว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้นะคอยวิ่งตามนะ ครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะลองเล่นนะครับ ก็สามารถไป search ดูกันได้นะครับผมสำหรับในเกมของ Roblox นั่นเองนะฮะแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะดูป๊าป๊ารีวิวเกมนะครับหรือว่าอยากจะ request เกมให้ป๊าเล่นเกมไหนนะครับบอกกันมาได้เลยนะฮะครับผมกับช่อง Yes Papa นะครับใช่เลยป๊าป๊านั่นเองฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับ